เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะเอาท่อขึ้นนะผมเราจะเอาท่อขึ้นกันนะผม ก็มันเหลืออยู่ นิดนึงครับผมนะเดี๋ยวจะเอาท่อขึ้นใช่หรือเปล่าลูกพี่ ใช่ผมใช่ เดี๋ยวเอาท่อขึ้นเลยผมเดี๋ยวเอารถออกจากบริเวณตรงนี้ผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาท่อขึ้นมากันนะครับมา แทนแทนแทนผมว่าไอ้กรอบไอ้ตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้แน่นอนเลย แวบอ๋อแต่ว่าก็ไปได้ผมนะไปเดี๋ยวท่อขึ้นแล้วผมไป อีไปตึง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 โอ้โหท่อทั้งหมด4ท่อนครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นท่อใหญ่นะทุกคนนะเปลี่ยนเป็นท่อใหญ่นะไม่ใช่ท่อไอ้เล็กกระจิ๋วเดียวนะเปลี่ยนเป็นท่อใหญ่เลยนะ ท่อใหญ่มากๆเลยอ่ะนั่นแหละ เดินไปเดินไปนะครับ ท่อใหญ่ผมท่อใหญ่นะท่อใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวไอ้บ้านนี้ขึ้นก่อนนะผมก็ยืนหมิ่นๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะอุ้มขึ้นแล้วผมอุ้มขึ้นแบบครั้งทุกครั้งนั่นแหละ นะปื้อโอเคเดินมา อุ้มขึ้นอุ้มขึ้น มาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โหมองไม่ถนัดเลยว่ะ อุ้มอุ้มอุ้ม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เราหักบุ้งกีไวเกินไปหรือเปล่า โอเคโอเค ยอย ยืบอุ้มขึ้นโอ้ย รู้สึกว่าผมจะจอดไอ้อันนี้เกินไปนะโอเคอุ้มขึ้นเลยผม <laughs> อุ้มขึ้นแบบนี้เลยนะ โอ้โหเอายกยกเย้ยมึงมาทำไมเนี่ย เอา เอ้ยโอ้สะบัดศูนย์เดี๋ยวนะ มาทำไมเนี่ยโอ้ยแล้วโผล่ไทเล่มาอะไรครับผมอะไรของพี่แกแล้วสปอนตรงนี้เลยนะ เหมือนแบบว่าเหมือนมันขับซิกแซกมาโอ้โหเหมือนเก่งอะ โอ้โหหน้า ตับมากเลยครับผมหน้าตับมากเลยนะไอ้พวกเนี้ย แหมเดี๋ยวเรารอเปิดไฟก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรารอมันเปิดไฟก่อนแล้วกันนะหรือว่าจะไม่รอดี อ๋อไม่ต้องรอหรอก ก็พอมองเห็นอยู่ โอเคผมเราก็อุ้มขึ้นครับผมอุ้มขึ้น ยออุ้มขึ้นอุ้มขึ้น มันไม่กิ้งลงเมื่อกี้อ่ะเปิดไฟเรียบร้อยผม เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยมันไม่กิ้งลงเมื่อกี้เลยครับผม เอาใหม่เอาใหม่ ป๊าบหนีผมนั่นอุ้มขึ้นแล้วผม ไม่มีใครก็ทำกันนะผมไม่มีใครก็ทำนะแบบนี้นะผมว่านะ มีแต่ผมนี่แหละทำแบบนี้ อุ้มขึ้นอุ้มขึ้นไอ้น้องอย่าอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น แม่อุ้มอุ้มอุ้ม ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ยาเฉยเฉยไอ้ยาเฉยเฉยโอเคผมได้ละได้ละ อุ้มดิอุ้มดิ มันก็ไม่ไหลเข้าบุงกี่แล้ว อย่า มันไม่ไหลเข้าบุงกี่แล้ว เอาโอเคโอเคขึ้นได้ป่ะไม่น่าจะขึ้นได้หรอก มันไม่ไหลเข้าบุงกี่แล้วทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ออกจากทางก่อนแล้วกันเนาะ เอ้ยมันอย่าลงไปอีกนะอย่าลงไปอีกนะ โอ้โหเดี๋ยวเอาออกจากทางก่อนแล้วกันนะผม ปึ๊บโอเคผมปึ๊บโอเคผมแม่นี่ผมโอเค นะครับผมแฟวชื่อโอ้โหเต็มเต็ม <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย เดินมาเดินมาผมมือดึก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 โอเคจะเอาขึ้นทีละอันนะผมจะเอาขึ้นทีละอันนะไม่โลภมากหรอก นะผมรู้ว่าจะโลภดี <laughs> หรือว่าจะโลภดีวะ อุ้มมาอุ้มมา นั่นแหละมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบอันนี้นี่อุ้มขึ้นแบบชิวๆสบายๆนะผมนี่ แต่ว่ายกบูมไม่ได้นะยกบูมไม่ได้นะยกบูมไม่ได้จะทำอะไรได้วะ ฮะยกบูมไม่ได้จะทำอะไรได้ดูดิบังคับอะไรก็ไม่ได้เนี่ย โอ้ยมา มาวิ่งชนแม่งเลยแล้วกันเนาะ เอายก arm ได้ยก arm ได้ ยก arm ได้ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ยกมันยก arm ได้นะผมยก arm ได้นะ โอ้โหหล่นเหมือนเดิม โอ้โหแล้วมันจะมาทำไมพวกนี้ โอ้ยมา จะมาทำไมรถยนต์เนี่ย เกะกะชิบหายมันมา spawn ตรงนี้นะผมมันมา spawn เลยนะมัน spawn ปั๊บตรงนี้เลยนะ มันไม่ใช่ว่ามันวิ่งมาตั้งแต่นู่นนะมันไม่ใช่มัน spawn ปั๊บตรงเนี้ย spawn กวนตีนเราเฉยๆเนี่ย ซึ่งเราต้องแก้ด้วยการหารถอะไรไป ตันทางฝั่งนู้นไว้นะครับตันทางปากทางเข้าไว้นะครับ โอ้โหทุกคนเราเพิ่งได้เอาขึ้นได้แค่อันเดียวเองว่ะ โอเคโอเค โอ้โหเรา อะไรที่มันยากๆครับผมเราจะทำครับผม อะไรที่มันยากๆเราจะทำครับผม มึงไหลเข้าบงกีหน่อยดิ นั่นแหละ นั่นแหละโอ้โห เราตักปุ๊บมันก็ไหลคืนเราไอ้นี้มันก็อันนี้ โอ้โหมันไม่ไหลเข้าบุงกีเลยวะ เอาไงดีวะ โอ้โหเราหรือว่าเราต้องได้ใช้ไม้ไม้เด็ดในการยกขึ้นครับผมมันทำแบบนี้ก็แล้วไปแล้ว ครับ ขึ้นมาขึ้นมาหรือว่าเราต้องยืนไกลๆวะเดี๋ยวผมยืนไกลๆดูก่อนนะครับผมแล้วก็สะบัดขึ้นไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ อะไรประมาณนี้ครับผม โอเคนะผมมาลองดูครับผมลองดูมาลองดูครับผม ชื่อโอเคโอเคปึ๊บโอเคยกขึ้นมา นั่นแหละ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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละมันต้องทำแบบนี้ผมเนี่ยมันต้องทำแบบนี้นะครับ โอ้โหเทคืน ขึ้นยากขึ้นเย็นซะเหลือเกินไอ้หนูขึ้นยากขึ้นเย็นซะเหลือเกินนะ ไอ้หนู เฮ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นซะเหลือเกินนะ อย่าตกลงไปอีกนะขึ้นยากขนาดนี้ โอเคผมปั๊บโอเคเราเข้าที่ครับผม ไปเดี๋ยวเดินอีกสักอีกสองอันนะผมอีกสองอันนะไม่ใช่อีกสักเลย โอ้โหมันอยู่ไปปลายเลยว่ะตรงนี้นะครับ อ๋อเราต้องเกี่ยมันเกี่ยมันไปขอบฝั่งนู้นนะครับ เกี่ยมันไปเฮ้ยหรือว่ามันจะอุ้มขึ้นได้เลยวะเดี๋ยวลองดูดิ โอ้ยนิ่งเปี้ย หักเข้าโอ้โห อะไรของพี่แกบเนี้ย ติดเลยผม ติดแน่นหนึบเลยครับ โอเคเดินมาเดินมา เยอะอย่านั่นแหละเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหไม่ขึ้นหรอก โอเคผมปึ๊บนะครับ ผมกลัวกระบอกไฮดรอลิกจะโดนไอ้ขอบท่อฝั่งนี้อยู่นี่ไอ้ขอบปูนฝั่งนี้อยู่นี่ กระบอกไฮดรอลิกตรงบุ้งกีนะผมปึ๊บนี่อุ้มขึ้นได้แล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อุ้มแล้วอุ้มแล้วนั่นแหละอุ้มแบบนี้เลย <laughs> อุ้มแบบไม่มีใครเขาทำกันนะผมว่า อุ้มแล้วอุ้มแล้ว อย่าตกอย่าตกโอ้โห คือแบบว่าถ้าเราอุ้มเนี่ยมันจะบังคับรถไม่ได้มันจะบังคับรถไม่ได้นะอันนี้คือแบบว่า ข้อจำกัดของมันนะผมมันจะบังคับรถเราจะบังคับรถไม่ได้นะมันไม่เหมือนของจริงผมรถมันจะติดบั๊กเข้าผมนะครับ คือมันจะบังคับได้แบบว่าแบบบั๊กอ่ะนะครับผมเนี่ยแบบเนี้ย โอเคโอเคยกขึ้นมายกขึ้นมา โอ้ผมหักบุ้งกี่ไวเกินเนาะ ขึ้นมายกขึ้นมา ทำยากมันเย็นขนาดนี้นี่อ้าวอะไรของพี่แกมเนี่ย ยกขึ้นมายกขึ้นมาไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูยกขึ้นมา นั่นแหละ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  นั่นแหละโอ้ตกลงมาอีกเหมือนเดิม โอ้ยนอนเหนื่อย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  โอ้โหเกลียดพวกนี้จริงๆเลย เอาแล้วแต่มันเถอะครับผมแล้วแต่มันเถอะ โอ้ดูมันวาร์ปมา มัน spawn มาตรงนี้เลยนะครับมันไม่ได้วิ่งมาแบบตั้งแต่แรกแต่ไหนแต่ไรเลยนะ มาอยู่ดีมา spawn ตรงนี้โอ้โหน่าเกลียดมากๆเลยไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็แทะเล่มาแล้วเย้ย โอเคมา โอ้หักบุ้งกีก็หักไม่ได้ โอ้ยหนอหรือว่าเราต้องใช้ไม้เด็ดครับผมปั๊บ ยกขึ้นมานั่นแหละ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  อย่างนั้นแหละ เกือบไปแล้วมาล่ะมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ แม่โอ้โหปั๊บเอา ปึ๊บ มาทางนี้นั่นแหละ แล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้มา ชื่อดึงอยู่ตัวนี้มา โอ้ยเข้าไป <laughs> อย่าเข้าเอาอย่าเข้าทางไหนก็เข้าเด้อเอามาอันสุดท้ายผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมกับอันสุดท้ายอันนี้นะครับโอ้โหซึ่งมันเข้ายากซะเหลือเกินเนาะขึ้นยากซะเหลือเกินเนาะ นี่มาดูกันว่าอันสุดท้ายจะเป็นยังไงครับผมปึ๊บ นั่นแหละเราต้องขึ้นด้วยความสามารถของตัวเองครับผมนะอันสุดท้ายจะยากเสมอผมอันสุดท้ายจะยากเสมอนะครับผม ชื่อยกขึ้นดียกขึ้นดีโอ้โหไม่ขยับเลยว่ะ อันสุดท้ายจะยากเสมอครับเย้ยขึ้นได้แล้วเหรอ โอ้ยไม่ได้หรอกมันไม่ง่ายขนาดนั้น แล้วนกพวกนี้มันอะไรมันร้องอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ยป้าโอ้ดู อะไรเนี่ยพวกกี้ <laughs> โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ย ถ้าเรา ยกมันก็เสร็จแล้วแต่ว่าผมไม่ยกเลยนะผม เราก็จะต่อไปปลายนู้นขึ้นมาโอ้โห ผมขับไม่ถนัดจริงๆนะทุกคนนะเนี่ยถ้ามุมมองนี้ผมจะขับถนัดมากนะครับ ชื่อมันจะแม่นกว่านะผม โอเคขึ้นมาเนี่ยมันจะติดบั๊กแล้วเห็นไหมจะติดบั๊กแล้ว ขึ้นมาไอ้หนูขึ้นมา นั่นแหละ สักทีเถอะ สักทีเถอะ สักทีเถอะพี่ นั่นแหละ เอ้ยจะตกเหรอนั่นแหละเอ้ยสักทีเถอะนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็10 นาทีพอดีนะผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเอาเข้าที่กันนะผมนะครับโอ้ยเหนื่อยซะเหลือเกินเนาะ นะผมสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีครับ